บทที่ แปด เรื่องกฎหมายและจริยธรรมและการทำธุรกรรมดิจิทัล พระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นับเป็นกฎหมายเทคโนโลยีสารสนเทศฉบับแรกที่ใช้บังคับกับการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ ความเป็นมาของพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่ง รับรองตราประทับอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถระบุถึงตัวผู้ทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นเดียวกับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ สอง สามารถนำเอกสาร ซึ่งเป็นสิ่งพิมพ์ออกของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์มาใช้แทนต้นฉบับหรือให้เป็นพยานหลักฐานในศาลได้ สาม ส่งเสริมความเชื่อมั่นในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และเสริมสร้างศักยภาพการแข่งขันในเวทีการค้าระหว่างประเทศ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับที่สอง โดยพระราชบัญญัตินี้ได้ผ่านการลงพระปรมาภิไธยและการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คำนิยามที่ควรรู้ ระบบคอมพิวเตอร์ หมายถึงอุปกรณ์หรือชุดคำสั่ง และแนวทางปฏิบัติงานให้อุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัติ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ หมายถึงข้อมูลการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งแสดงถึงแหล่งกำเนิดต้นทาง ปลายทางเส้นทางเวลาวันที่ประมาณ ระยะเวลา ชนิดของบริการ หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์นั้นๆ ผู้ให้บริการ หมายถึงผู้ให้บริการแก่บุคคลอื่นในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ต หรือผู้ให้บริการเก็บรักษาข้อมูลคอมพิวเตอร์เพื่อประโยชน์ของบุคคลอื่น ผู้ใช้บริการหมายถึงผู้ใช้บริการของผู้ให้บริการไม่ว่าต้องเสียค่าใช้บริการหรือไม่ก็ตาม พนักงานเจ้าหน้าที่หมายถึงผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติ จริยธรรมในการทำธุรกิจดิจิทัล มีอะไรบ้าง หนึ่ง ขายสินค้าและบริการในราคายุติธรรมและตรงตามคุณภาพที่ระบุไว้ สอง ละเว้นการกลั่นแกล้ง ข่มขู่ หรือกีดกันไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม สาม ควรตรงไปตรงมาชัดเจนแน่วแน่ สี่ ไม่ละเมิดสิทธิทางปัญญาของผู้อื่น ห้า ไม่ส่งอีเมลหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ขยะเพื่อสร้างความรำคาญให้แก่ผู้รับ หก ต้องไม่สอดแนมหรือแก้ไขแฟ้มผู้อื่น เจ็ด ไม่เปิดเผยหรือนำข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต แปด ต้องทำการลงทะเบียนการค้าพาณิชย์และเสียภาษีร้านค้าให้ถูกต้อง เก้า ต้องตรวจสอบสินค้าที่นำเสนอว่าเป็นสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมาย สิบ ต้องทำการระบุรายละเอียดสินค้าให้ชัดเจน สิบเอ็ด จะต้องมีระบบการเก็บข้อมูลลูกค้าอย่างถูกต้อง สิบสอง ต้องตรวจสอบและพัฒนาสินค้าอยู่เสมอ สิบสาม ไม่หลอกลวงลูกค้าด้วยการส่งสินค้าที่ผิดแปลกไปจากที่ตกลงกันไว้ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามและรอรับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ